ค่ะเจ๊
ว้าย ว้าย เรามันเห็นได้ไง เออเออเออเบเออเออ ว้าวว้าว ยังไงแม่ยังไงแม่ยังไงเออตีไม่โดนละสิเออ เออ ลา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 ได้ห้องละเวอร์กับอิสาคุงแต่ว่าไม่ได้คุยกับอิสานะคะ อาจจะไม่ได้ยินเสียงอิสานะ แต่เราก็พร้อมที่จะกดเริ่มรอ วาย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 หมู่บ้านริมทะเลสาบเวอร์ริมเลริมเลนะคะทุกคนโอ้ยหาเครื่องปั่นก่อนนะคะ ดอกไม้ที่ตูดใหญ่กว่าเวอร์งง ใหญ่กว่าตูดอีกโอ้ยแล้วใครนั่งยองอะไรอยู่ด้านหน้าฉันเห็นนะคะหล่อนจะเดินไปไหน เฮ้ยไม่ปั่นเวอร์คุณเจ๊ ฉันงง โอ้ย แล้วโอ้ยอยากโอ้ยแล้วตานี้จะเป็นอุ้ยอุ้ยฉันเห็นอะไรลางๆฉันเห็นอะไรลางๆว่ามันจะกำลังจะเดินลงมาด้านล่างฉันเห็นนะคะเมื่อกี้ อู่ฉางหรือเปล่านะ หรือจะเป็นตัวอะไรกันเอ่ยผู้ร้ายอยู่อีกแล้วตัวฉันอีสาโดนอีกแล้วอีสาคือคนแรกที่จะต้องเจอ killer ก่อนทุกตานั่นไงพูดไม่ทันขาดคำว้าย อะไรอ่ะอ๋อแม่มดเหรออุ้ยแม่งู แม่งูเอ๋ย งงมากแล้วอีสาจะเป็นคนแรกที่ต้องเจอ killer ก่อนทุกครั้งเลย ถ้าดูจากคลิปโอ้ยสร้างกระฝากผู้รอดชีวิตสำเร็จฮะสร้างกับอ๋อสร้างกับอีสาโอเคไม่ใช่เราเนาะ อีสาพี่จะรีบปั่นนะเดี๋ยวพี่จะรีบไปช่วย โอเคเสร็จละเอ้ยปฏิบัติการช่วยอีสาเอ้ยอีสาลูกแม่กำลังมาแล้ว โอ้หนูไปไหนมา แม่ฉันไปไหนมาเอ้ยมาช่วยฉันหน่อยสิโอเคแม่กำลังไป ฉันกำลังไปอีสา อีสาล้มแล้วอีสาไปไม่รอดแล้ว อีสาโออีสา อีสาว้าย มันอุ้มแล้วว่าคุณเจ น้อยอ่ะนี่เก้าอี้อยู่ตรงนี้เก้าอี้ตรงนี้ แอบไปค่ะ
แม่มึงสิ ค่ะเจ๊
ว้าย ว้าย เรามันเห็นได้ไง เออเออเออเบเออเออ ว้าวว้าว ยังไงแม่ยังไงแม่ยังไงเออตีไม่โดนละสิเออ เออ งงงงตีไม่โดนละสิงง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 งูเอ้ยนางตัวแสบ หล่อนอยู่นี่นี่เอง ว้าย โอ้ยมันทำให้ตัวนั้นไม่ทันน่ะคุณแม่ คุณแม่เอ้า เอ้า อยู่ตัวนี้หรอฉันก็นึกว่าอยู่ตัวนู้นอ้อยคุณเจมันไล่หนูค่ะ มันอยู่กับหนูค่ะคุณพี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันตีโดนแล้วเฮ้ยน้องมันตีโดนแล้วเฮ้ยหิว ร้องเพลงอ๋อร้องอีกรอบ เลิศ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 วายผู้ลาได้สลับ skill แล้วเวอร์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 เอ้าฉันไม่เต็มหรออ๋อ ฉันก็นึกว่าฉันเต็มแล้วอ้าวอีสาล้มอีกแล้วไม่นะอีสาอีสาล้มอยู่ไหนอีสาล้มอยู่นู่นอีสาพี่กำลังมาแล้วอีสา อีสาพี่กำลังไป เว เว เดินผ่านไปเลยเหรอเว โอ้ยอีสาโดนแล้วอีสาโดนอมแล้วอีสาไปไม่รอแล้ว อุ้ยอีสาตายแล้วปะอีสายังไม่ตาย
อีเวง
อ๋อแล้วทำไมมันเรียกแล้วทำไมมัน ไปช่วยเร็วไปช่วยอีสาไปช่วยอีสาเอ้ยไปช่วยอีสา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  โอ้ยอย่าทำอีสาอย่าทำอีสาฉันจะปกป้องอีสาอีสาไปแล้วลูกอีสาไป อีสา อีสา วินาทีฮีโร่โก ตอนนี้แหละ ไอ้อีซ่าหนูลูกอีซ่าหนูลูก <laughs> อีซ่า อีซ่าพี่ขอโทษอีซ่า <laughs> อีซ่าพี่ขอโทษพี่ไม่ได้ตั้งใจนะอีซ่าเมื่อกี้ พี่ขอโทษว้ายหลอม อุ้ยอ๋อ อุ้ยมันสองตัวลุมมามันสองตัวลุมมาคุณแม่อุ้ยหนูไม่ยอมนะคะแดงไหนวุบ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 โอ้ย โอ้ยคุณเจ โอ้ยมันเจ็บนะคะคุณเจ ว้าย ได้ว้าย ว้ายเอาว่าถ่ายไปแล้วอุ้ยมันเกินเขตระยะดิมันเกินระยะปะ คิดจะตามแม่เหรอลูก บอกเลยว้าย มาตอนไหน โอ้ย มาตอนไหนคุณเจมันน่าจวมโอ้ยมันกูกูเกินอ่ะฉันไม่โอเคหรอกนะอ๋อ โอ้ โอ้ยมันอยู่ใกล้หนูคุณแม่อ้าย คุณแม่มาอยู่ใกล้หนูอ้าววับโอ้ยตีนอนแล้วเลิศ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  เลิศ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  เลิศหาประตูค่ะหาประตูด่วนด่วนจีปรัสนีจ๋า
อีเวง
ว้ายอีดอกกูตายแน่ฉันตายแน่คุณเจ โอ้ โอ้ ว้าย คุณเจหนูขอโทษค่ะคุณเจ
กูหมั่นไส้มึงซะจนปลาแล้ว
โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับแมตช์นี้ แมตช์ที่ชื่อว่าแดงไหน ริมเลริมเลเวอร์เด้อ เออ พร้อมกับอิสาคุงที่ขีดก่อนคนแรก โอเคค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปหน่อยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หน่องด้วยนะคะ เดี๋ยวหน่องขอตัวลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บ